วันนี้เราจะมาลองรัน อี เอ นะครับ เริ่มต้นด้วยทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์ เราจะมาดูกันว่าผลเป็นยังไงนะครับ รันใน time frame ห้า นาทีที่จริงๆ สามารถรันด้วยทุน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ได้นะครับ อี เอ เริ่มทำงานแล้วนะครับ มุมซ้ายด้านบนเห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะมีบอก balance แล้วก็ Equity นะครับ ที่ อี เอ กำลังรันอยู่ณตอนนี้ ตอนนี้ออกออเดอร์แล้วนะครับ ได้กำไรมา แปด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำไร สิบ ดอลลาร์แล้วนะครับ ดูจากมุมซ้ายข้างบนนะครับ เราเริ่มต้นรันวันที่ยี่ เดือนเก้านะครับ วันที่ สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยครับลักษณะการทำงานของเขานะครับ ถ้ามี volume เข้ามาแล้วก็จังหวะมันได้บวกองค์ประกอบครบ มันก็จะออกออเดอร์ให้เราอย่างที่เราเห็นนะครับ ลักษณะการทำงานเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมีได้มีเสีย แต่ว่าจังหวะได้เนี่ย ถ้าโดนกระชากแรงๆเนี่ย หรือว่าถูกจังหวะจริงๆ มันก็จะกินคำใหญ่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ จังหวะที่กราฟกราฟกระชากขึ้นแรงๆเนี่ย ตรงนี้มันถูกจังหวะนะฮะ จังหวะที่มันได้ เราจะไม่ถือลากลบนะครับ แต่ว่าเราจะถือลากลากบวกนะ ดังนั้นที่เสียไปช่วงนั้นเนี่ย ถ้าถูกจังหวะถือบวกยาวๆ อี เอ ทำกำไรคำใหญ่ๆได้นะฮะ มันก็จะ cover กลับมาหมดเลยนะครับ ดูที่ฝั่งซ้ายด้านบนนะครับ ตัวนี้เราได้กำไรมา สองร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับ จากการทำงานของ อี เอ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยออกพร้อมกัน ตอนนี้ สี่ ออเดอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ Equity เป็นบวกนะครับ บวก สองร้อยหกสิบ แล้ว จาก balance อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด เห็นไหม อี เอ ก็จะประคองให้ให้รักษากำไรไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้กินคำใหญ่ๆ ตอนนี้ยังไม่ปิดออเดอร์นะครับ เปิดพร้อมกันทำกำไรทั้ง สี่ ออเดอร์พร้อมกันเลย เห็นไหมฮะ ตอนนี้ Equity ก็บวกขึ้นบวกขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นมา สามร้อย แล้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อย จาก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้อ่าเรียบร้อยครับ ปิดกำไรไป ตอนนี้ได้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วนะครับ แล้วก็ออกออเดอร์ต่อนะครับ สัญญาณสัญญาณยังได้อยู่ เนี่ย อี เอ ก็จะออกออเดอร์ต่อ แล้วทำกำไรไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะครับ นี่คือลักษณะกราฟเนี่ยเห็นไหมมันกระชากขึ้นมาเนี่ยครับ ออกพร้อมกันแล้วก็ลากกำไรไปเรื่อยครับ ตัวนี้ก็มา พันห้าร้อย แล้วนะครับ พันห้าร้อย พันหกร้อย เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยที่มันลากกำไรอยู่ เราเราจะซูมไม่เห็น Equity นะครับ ตัวนี้ พันหกร้อย แล้วเนี่ยครับ แล้วเราก็ตัดมาตรงนี้เลยนะครับ นี่ลักษณะของกราฟครับ ก็จะไม่ได้มีเสียนะครับ แต่ว่าจังหวะได้ที่ถูกทางจริงๆเนี่ยกราฟก็จะยกสูงมาก แล้วก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับ คล้ายๆกับว่าเสีย หนึ่ง เสีย สอง แต่ได้กลับมา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างเงี้ยครับ ต่อให้เสียหลายครั้งได้กลับมาครั้งเดียวก็ถือว่าชนะ อันนี้คือกราฟโดยรวมนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนเก้าวันที่ สิบเก้า ของ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้เรารันมาถึงเดือนเก้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็คือยังไม่ถึงเดือนได้กำไรมาตอนนี้ สี่พัน แล้วนะครับ นี่คือการทำงานของ อี เอ Scalping นะเทรดสั้นๆ สรุปแล้วก็คือดาวดาวแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เทรดไม่ถึงเดือนเนี่ยครับ ดาวดาวแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์